เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายสรชัด สุจิตต์ สสสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง นายเอกภพ จันทร์เพ็ญ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่บริเวณคลองหัวเวียง เพื่อแก้ไขปัญหาจุดที่มีน้ำรั่วเข้ามา เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น จากปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมขังบริเวณพื้นที่ดังกล่าว